นายชัยฤทธิ์ พัดลม เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2498 เป็นบุตรชายคนเล็กในจำนวนพี่น้อง 3 คน ของคุณปู่พันเอกทองสุขพัดลม และคุณย่านางประภัยพัดลม โดยมีพี่สาว2คนคือ ร้อยตรีหญิง พันธิพาพัดลม และนางสาวกัลยาณีพัดลม ทั้งนี้นายชัยฤทธิ์พัดลม ได้สมรสกับนางมณฑาทิพย์พัดลม และมีบุตรธิดา2คนคือ นายอัครชัยพัดลม และนางสาวพิชยาพัดลม นายชัยฤทธิ์พัดลม เกิดและเติบโตที่กรุงเทพมหานคร เมื่อถึงวัยเข้าเรียนได้เริ่มเรียนประถมวัยที่โรงเรียนแสงศึกษา เรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดอมรินทราราม จากนั้นจึงสอบเข้าโรงเรียนทวีทาภิเษก ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ด้วยความชอบในศิลปะ นายชัยฤทธิ์พัดลมจึงเลือกเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมปลายที่วิทยาลัยช่างศิลป์ในปีพุทธศักราช 2515 โดยเป็นนักเรียนช่างศิลป์รุ่นที่ 21 ในขณะที่เรียนอยู่ที่ช่างศิลป์ นายชัยฤทธิ์พัดลมได้ใช้ความสามารถและความตั้งใจในการเรียน พร้อมทั้งได้รู้จักกับนางมณฑาทิพย์พัดลม โดยทั้งสองคนได้สนิทสนมกันตั้งแต่เวลานั้น หลังจากที่เรียนจบชั้นปีที่ 5 นายชัยฤทธิ์พัดลมได้ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยในสาขาเวชนิทัศน์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล โดยชัยฤทธิ์พัดลมเป็นนักศึกษาสาขาเวชนิทัศน์รุ่นที่ 13 และได้ใช้โอกาสนี้พัฒนาศึกษาทักษะ ความรู้ ความสามารถในด้านศิลปะ กายวิภาคศาสตร์ และการถ่ายภาพจนสำเร็จการศึกษา ในด้านการทำงานหลังจากศึกษาจนจบในระดับปริญญาตรี นายชัยฤทธิ์พัดลมได้มีโอกาสเข้าร่วมงานกับโครงการแพทย์ชนบทของคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จวบจนสิ้นสุดโครงการแพทย์ชนบท นายชัยฤทธิ์พัดลมก็ยังคงปฏิบัติงานต่อในหน่วยโสตทัศนศึกษา คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่การงานและความสามารถ ทั้งนี้ นายชัยฤทธิ์พัดลมได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ดี และเป็นที่รักและเคารพนับถือในหน้าที่การงาน และท่านจะครบกำหนดเกษียณอายุในปี 2558 นี้ แต่ด้วยอาการป่วยจากโรคมะเร็งตับทำให้เสียชีวิตขณะรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์อันเป็นที่ทำงานของท่านนั่นเอง นอกจากนี้นายชัยฤทธิ์พัดลมยังปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเยี่ยมในด้านครอบครัวทั้งในฐานะบุตร สามี และบิดา โดยชีวิตครอบครัวของนายชัยฤทธิ์พัดลมนั้นได้สมรสกับนางมณฑาทิพย์พัดลมในวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2529 หลังจากรู้จักกันตั้งแต่วิทยาลัยช่างศิลป์และสนิทสนมกันมา 17 ปีจนกระทั่งแต่งงานและมีบุตรธิดาทั้งหมด 2 คน นายชัยฤทธิ์พัดลมนั้นเป็นที่รักที่พึ่งพาและที่ปรึกษาให้แก่ภรรยาซึ่งได้เปิดโรงเรียนอนุบาลและประถมศึกษาที่เขตลาดกระบังอันมีชื่อว่าโรงเรียนพร้อมในปีพุทธศักราช 2533 ทำให้นายชัยฤทธิ์พัดลมรวมทั้งภรรยาและบุตรธิดาย้ายบ้านมาอยู่ที่เขตลาดกระบังแม้ระยะจากทางบ้านไปที่ทำงานจะไกลและสมัยนั้นการเดินทางยังไม่สะดวกเท่ากับปัจจุบันนายชัยฤทธิ์พัดลมก็ทำหน้าที่รับส่งบุตรธิดาไปโรงเรียนอยู่ทุกวันอย่างสมบูรณ์และเป็นแบบอย่างของพ่อที่ดีทั้งกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตนและกตัญญูต่อพ่อแม่โดยนายชัยฤทธิ์พัดลมจะคอยดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งภรรยาและมารดาของตน ท่านจะเป็นคนพามาพบแพทย์และติดตามเอาใจใส่ในยามเจ็บไข้ได้ป่วยเสมอและที่สำคัญจะคอยอบรมสั่งสอนบุตรและเป็นตัวอย่างในเรื่องการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นและทำประโยชน์ให้กับสังคมดังจะเห็นได้จากการอุทิศตนในการทำงานและส่งเสริมภรรยาในการเปิดโรงเรียนในเวลาว่างนายชัยฤทธิ์พัดลมเป็นผู้ที่มีความสุนทรีในธรรมชาติการจัดสวนการถ่ายภาพการออกแบบและทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านด้วยตนเองการสะสมงานศิลปะโดยเฉพาะงานเซรามิกงานปั้นต่างๆที่ท่านมีแนวคิดว่าอยากเปิดสตูดิโองานปั้นงานเซรามิกให้กับเด็กๆร่วมกับภรรยาหลังเกษียณอายุ สุดท้ายแม้ว่านายชัยฤทธิ์พัดลมจะได้จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2558 ด้วยวัย 59 ปี แต่คุณงามความดีที่ท่านได้ทำมาตลอดชีวิตอันเป็นแบบอย่างที่ดีและรักยิ่งของครอบครัวเพื่อนร่วมงานและทุกคนที่ได้รู้จัก ทำให้นายชัยฤทธิ์พัดลมจะยังอยู่ในความทรงจำความรักและความคิดถึงตลอดไป